อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 357 เซอร์ไพรส์งานประมูล ช่างน่าเสียดายที่ซงจินควงมิอาจล่าแกะอ้วนตัวนี้ได้สำเร็จตรงกันข้ามเป็นเขาซะเองที่ถูกล่า ถูกจิ้งจอกไปหลีในคราบลูกแกะสังหารเอา ฉินเฟิงเดินไปถึงโซนบุฟเฟ่ไปหลีผละมือจากแขนเขาเริ่มหยิบจับอาหารขึ้นมากินอย่างกระตือรือร้น ผู้คนในห้องประมูลแซงทำเป็นไม่สนใจ แต่ก็ค่อยๆย่องกลับไปยังประตูทางเข้าอีกครั้งเพื่อขอแผนกต้อนรับเปิดดูรายการสินค้าอย่างเงียบๆ พวกเขาไม่กระทำอย่างโจ่งแจ้งฉินเฟิงเองก็ไม่ได้หันไปมองดู อย่างไรก็ตามด้วยพลังสมาธิที่แข็งแกร่งของฉินเฟิง การกระทำลับๆล่อๆของคนเหล่านี้จะเล็ดลอดไปจากการรับรู้ของเขาได้อย่างไร ไม่ต้องกล่าวถึงอาการช็อกหลังจากที่พวกเขาได้อ่านรายการสินค้ารายการในช่วงแรกที่ใส่มาเห็นได้ชัดว่ามิใช่สิ่งของที่จะได้มาโดยบังเอิญ แต่เป็นการสั่งสมความมั่งคั่งยาวนานหลายทศวรรษ ยังไม่พอในส่วนของรายการสุดท้ายฉินเฟิงเขียนเนื้อหาเอาไว้อย่างชัดเจน อุปกรณ์รูนมิติขนาด 150 ลูกบาศก์เมตร ราคาขาย 7,500 ล้าน อุปกรณ์รูนขนาดใหญ่เช่นนี้เห็นได้ชัดว่ามีเพียงเลเวล C เท่านั้นที่สามารถครอบครอง ซูดบางคนอดไม่ไหวสูดหายใจเย็นเยียบแต่ต่อมาก็เร่งหุบปากลงอย่างรวดเร็ว และในบรรดาคนเหล่านั้นแน่นอนย่อมมีผู้คนจากตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณรวมอยู่ด้วย เนื่องจากโหวหยางเจียวเกิดข้อเบาะแว้งกับฉินเฟิงในคราวก่อน ตระกูลโหวกังวลว่าอาจมีปัญหากับเขาครั้งนี้เลยส่งอีกคนหนึ่งมาแทน คนคนนี้เคยพบกับฉินเฟิงมาก่อนแล้วที่สันเขาถังซานเลเวลดีโหวหยางเซิง ตระกูลตีเองก็เปลี่ยนตัวแทนตีซินเคยพบกับฉินเฟิงมาแล้วเช่นกันที่ถังซาน ส่วนตระกูลหยางเป็นหยางเหมาที่พารุ่นเยาว์ไปยังสุสานเทพสงคราม เวลานี้พอทั้งสามคนมองรายการสินค้าของฉินเฟิง สีหน้าของแต่ละคนบ่งบอกถึงห้วงอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป บ้างริษยา บ้างหวาดกลัว บ้างจมลงในห้วงความคิด แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าซงจินควงตายไปแล้วจริงๆ ข่าวนี้มันกระทันหันเกินไป ขณะเดียวกันท่ามกลางโถงประมูลชายชราคนหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เสื้อคลุม เมื่อเห็นรายการสินค้าเหล่านี้สองมือของเขาก็สั่นสะท้านแทบอยากจะฉีกมันเป็นชิ้นๆ ชายใต้ผ้าคลุมมิใช่ใครอื่นเป็นอาวุโสสองแห่งตระกูลทรงจินรุ่ย เดินทางมาคราวนี้เดิมทีเพราะต้องการตรวจสอบข่าวสารแต่ไม่คาดคิดเลยว่าจะได้พบกับข่าวร้าย เดิมทีซงจินรุ่ยยังมีหวังอยู่เล็กน้อยเขายังไม่ต้องการทิ้งความหวังขั้นสุดท้าย เหล่าฝูงชนที่อยู่ในโถงทั้งหมดราวกับคนเหม่อลอยฟุ้งซ่านแต่ไม่มีใครต้องการจะเร่งจากไป งานประมูลดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มาถึงตาของฉินเฟิง ของทุกอย่างถูกวางลงบนโต๊ะเหนือเวที ผู้ใช้พลังใต้เวทีข้ามองเจ้าเจ้ามองข้าสักพักหนึ่งเลยก่อนจะเริ่มต้นตะโกนเสนอราคา โดยเฉพาะตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณพวกเขาร่ำรวยกระเป๋าหนักเป็นผู้ประมูลเตียงหยกไปในครอบครอง สินค้ากองใหญ่เริ่มถูกกระจายออกไปทีละชิ้นทีละชิ้นไม่เว้นกระทั่งอุปกรณ์รูนมิติ แต่ในส่วนของอุปกรณ์ที่เปื้อนเลือดและรอยไม่เกรียมจากการถูกเผาล้วนไม่มีผู้ใดต้องการมัน เดิมสิ่งของของคนตายก็ไม่น่าซื้ออยู่แล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงต่อให้ซื้อไปมันก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ ฉินเฟิงแน่นอนไม่คิดขายมันในงานประมูลเจ้าของพวกนี้มีหน้าที่แค่นำออกมาแสดงเท่านั้น หลังจบงานนี้เขาจะเอามันไปให้ลู่หวนเปา ฉินเฟิงกินเวลาประมูลเลยไปกว่า10 นาทีแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยทัดทาน สินค้าส่วนใหญ่ถูกขายออกที่เหลืออยู่ก็ช่างมันเถิดฉินเฟิงเก็บพวกมันใส่พื้นที่มิติทั้งหมด แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกคราวฉินเฟิงก็พบว่าในห้องประมูลไม่มีร่างของชายในชุดคลุมดำอยู่อีกแล้ว คือคนของตระกูลทรงต่อให้จากไปไกลก็ยังทิ้งกลิ่นอายเลือดเอาไว้อย่านึกนะว่าจะหนีพ้น ฉินเฟิงหัวเราะเย็นชาหลังจากไปรับตัวไปหลีทั้งสองก็เดินออกจากห้องประมูลด้วยกัน แม้การประมูลจะยังไม่จบลงแต่ฉินเฟิงไม่มีความตั้งใจจะอยู่ต่อท่ามกลางแสงสลัวยามค่ำคืน ซงจินรุ่ยออกนอกเมืองได้อย่างรวดเร็วเขาขึ้นฮอลศึกและขับจากไปยังทิศทางหนึ่งออกจากปราการชาตงไป หลังจากซงจินรุ่ยจากไปฉินเฟิงก็ขับเมฆครามตาม ล็อกฮอลศึกลำข้างหน้า เปิดโหมดป้องกันการติดตาม เปิดโหมดขับเคลื่อนอัตโนมัติ ยังไม่พอฉินเฟิงยังใช้ ability มืดของเขาปกคลุมฮอลศึกทับไปอีกชั้น คราวนี้ไม่ต้องกล่าวถึงซงจินรุ่ยที่อยู่ข้างหน้ากระทั่งสัตว์ร้ายก็ไม่มีทางพบตัวฉินเฟิง ในชีวิตก่อนซงหยวนคือคนที่จะกลายเป็นตัวตนทรงอำนาจในอีก10 ปีข้างหน้า และถึงเวลานั้นฐานที่ตั้งของตระกูลซงก็เปลี่ยนไปที่ใหม่แล้ว ดังนั้นฐานตระกูลซงในช่วงเวลานี้ฉินเฟิงไม่ทราบจริงๆว่าอยู่ตรงไหน ทว่าตอนนี้ในที่สุดก็มีคนนำทางเขาไปถึงที่หมายแล้วฮอลศึกของซงจินรุ่ยร่อนลงจอดหลายคนออกมาต้อนรับเขา อาวุโสสองได้รับข่าวที่พอเป็นประโยชน์บ้างหรือไม่ ท่านปู่สองอาวุโสสองมาถึงก็ต้องเผชิญกับเสียงหนวกหูน่ารำคาญซงจินรุ่ยที่อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วยิ่งหงุดหงิดกว่าเดิม หุบปากซะซงจินรุ่ยตวาดถอดฮูดเสื้อคลุมเผยให้เห็นถึงแก้มที่ผ่ายผอมหนังติดกระดูก ประจวบกับนี่เป็นช่วงเวลากลางคืนทำให้ยิ่งมองยิ่งน่ากลัว เดิมซงจินรุ่ยต้องการต่อว่าอีกสักเล็กน้อย แต่พอย้อนนึกถึงเรื่องในงานประมูลเขาก็รู้สึกว่าไม่ใช่เวลามามัวพูดถึงเรื่องนี้ ทุกคนเก็บสิ่งของจำเป็นให้เรียบร้อยอะไรที่สามารถนำไปได้ก็ขอให้เก็บมาทั้งหมดเตรียมตัวให้เสร็จในวัน นี้ อะไรนะ ผู้คนแทบจะไม่เชื่อหูตัวเอง พวกเขาคือตระกูลทรงเป็นตระกูลผู้ใช้ วรยุทธวิถีมารเปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรีดำรงอยู่มายาวนาน โลดแล่นอาละวาดไปทั้งทะเลเหนือหานกล้า ไม่มีสิ่งใดสามารถสะทกสะท้าน แต่ตอนนี้กลับให้พวกเขาเก็บของจะให้ม้วนหางหนีไปหรือ ไม่เข้าใจภาษาคนหรือไรยังไม่รีบไปอีก ทรงจินรุ่ยคำรามเกรี้ยวกราด ขณะเดียวกันเมฆครามก็ค่อยๆลงจอดเหนือเนินเขาของหมู่บ้านตระกูลทรง ฉินเฟิงวาดมือออกเมฆครามถูกเก็บเข้าสู่พื้นที่มิติ มองออกไปจากระยะไกลจะพบกับหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟ โล่พลังงานมืดที่คอยปิดซ่อนพวกเขาทั้งหมดถูกปิดการทำงาน นั่นเพราะหินพลังงานในโล่พลังงานเหล่านี้มีมูลค่าเป็นอย่างมาก ฉากนี้บ่งบอกชัดเจนว่าตระกูลทรงกำลังคิดหลบหนี ฉินเฟิงเสียยิ้มยืนนิ่งอยู่บนเนินเขาเฝ้ารอดูมิได้เคลื่อนกายไปไหน ทางฝั่งตระกูลเลือดใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวพวกเขาก็เตรียมการจนเสร็จสิ้น สมบัติทุกอย่างถูกเก็บไว้ในอุปกรณ์รูนมิติไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรวิญญาณ ผลไม้วิญญาณ ตำราฝึกยุทธทั้งสูงต่ำต่างถูกรวบรวมมาจนหมดสิ้น อย่างรวดเร็วคนกว่าหลายร้อยคนก็มารวมตัวกัน ทรงจินรุ่ยกวาดมองคนที่คอยเกาะกินตระกูลกล่าวอย่างไร้ปราณี พวกที่ไม่ใช่ผู้ใช้พลัง ไม่ใช่สายเลือดของตระกูลทรงฆ่าทิ้งให้หมด สีหน้าของคนตระกูลทรงแปรเปลี่ยนกลับกลาย หญิงคนหนึ่งที่มีรูปลักษณ์งดงามคุกเข่าร่ำไห้ นายท่านนายท่านได้โปรดอย่าสังหารข้า ข้ากำลังอุ้มท้องลูกของท่านอยู่เขาคือสายเลือดตระกูลทรง เวลานี้ผู้หญิงคนอื่นๆที่กำลังตั้งครรภ์ต่างก็เริ่มร้องโวยวายบ้าง ตระกูลทรงที่กำลังอยู่ในขอบเหวแห่งการล่มสลายไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ตระกูลทรงไม่มีกฎหรือข้อจำกัดใดๆไม่ว่าใครก็สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ ดังนั้นผู้หญิงเหล่านี้ที่หวังแค่ลาภยศและเงินทองเลยยินยอมมากลายเป็นเมียน้อยของคนในตระกูลทรง ยามนี้เมื่อตระกูลทรงถึงคราวล่มสลายพวกเธอก็ย่อมกลายเป็นบุคคลไม่สำคัญ ใส่หัวไปให้พ้น ชายวัยกลางคนคนหนึ่งของตระกูลทรงที่กำลังถูกพัวพันโกรธขึ้นมาทันที เขาฟาดฝ่ามือลงบนเหนือหัวของหญิงสาวที่กำลังเกาะแกะตน โหโล ศีรษะของหญิงสาวราวกับเยื่อกระดาษร่างเธอสั่นสะท้านก่อนจะล้มตัวลง เมื่อคนแรกเปิดคนอื่นๆก็เริ่มลงมือบ้าง เพียงครู่เดียวในลานกว้างที่มีคนอยู่กว่าหลายร้อยคนก็เหลืออยู่แค่100คนซึ่งเป็นตระกูลทรงจริงๆ ตอนที่ 358 ตระกูลทรงถูกทำลาย สมาชิกตระกูลทรงที่ยังเหลืออยู่ในตอนนี้คนที่แข็งแกร่งที่สุดย่อมไม่พ้นทรงจินหลินและทรงจินรุ่ย ทั้งสองคือการดำรงอยู่ในรุ่นเดียวกับทรงจินควง ที่เหลือก็มีเลเวล E อีก7คน เลเวล F 26 คน เลเวล G 53 คนและรุ่นเยาว์อีก10 กว่าคนที่ยังไม่ได้รับการปลุกพลัง ในความคิดของฉินเฟิงพวกที่เหลืออยู่ทั้งหมดช่องสอดคล้องกับสี่คำนี้ ชรา อ่อนแอ ป่วยและพิการ ท่ามกลางความมืดมิดในที่สุดฝีเท้าของฉินเฟิงก็เริ่มก้าวออกมิได้เจตนาปกปิดตัวตนแต่อย่างใด นั่นใคร ซงจินหลินตะโกนดุดัน กลุ่มคนที่เหลือทั้งหมดต่างหันไปมองฉินเฟิงเป็นสายตาเดียว ขอสารภาพว่าการกระทำของพวกแกเมื่อครู่มันช่วยให้ฉันไม่ต้องมือเปื้อนเลือดขึ้นเยอะเลย แต่ต่อไปก็ถึงตาพวกแกได้เวลาตัดรากถอนโคนแล้ว ฉินเฟิงหัวเราะเย็นชา เจ้ามันฉินเฟิง คนของตระกูลซงจะไม่รู้จักชายคนนี้ได้อย่างไร เป็นเพราะเขาตระกูลซงถึงได้ตกต่ำลงจนมีสภาพแบบนี้ คนของตระกูลซงเกลียดชังฉินเฟิงเข้ากระดูกดำ อย่างไรก็ตามพอฉินเฟิงปรากฏกายขึ้นต่อหน้าพวกเขาจริงๆ แม้จะเกลียดเข้ากระดูกแต่แท้จริงแล้วพวกเขาหวาดกลัวฉินเฟิงมากยิ่งกว่า รีบหนีไปเร็ว ซงจินหลีเนตรวาดคำหนึ่งดั่งสายธนูถูกผละออกผู้คนกระโจนหลบหนีทันทีพริบตาเดียวไปไกลกว่า10 เมตร สถานการณ์ของตระกูลซงในปัจจุบันสมาชิกที่ยังเหลืออยู่ไม่อาจลดน้อยลงมากกว่านี้ได้อีกต่อไป แต่คนอย่างฉินเฟิงมีหรือจะยอมปล่อยให้เหยื่อหลุดมือ ไม่มีวันสละ หนึ่งมือถูกวาดออกก้าวสะอึกเข้าหาซงจินหลิน ทักษะลับกลืนดาราปลดปล่อยแรงดูด ซงจินหลินคล้ายถูกหลุมดำกระชาก เทคนิคกลืนดาราของฉินเฟิงก่อตัวเป็นวังวนอันน่าพรั่นพรึงฉุดลากซงจินหลินใกล้เข้ามา ซงจินหลินพยายามดิ้นรนขัดขืนแต่ก็ไม่อาจหลบหนีจากฝ่ามือของฉินเฟิงได้ เจ้าตัวพยายามถอยหนีกำลังภายในถูกเร่งเร้าพรั่งพรูราวกับภูเขาไฟปะทุแต่สุดท้าย แปะ ฝ่ามือของฉินเฟิงแตะลงบนปราณกำลังภายในของซงจินหลิน กำลังภายในของซงจินหลินถูกดูดซับจนเหือดแห้งกำลังภายในที่คอยคุ้มภัยภายนอกสลายไปทันที กล่าวได้ว่าหลังจากดิ้นรนต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญอย่างซงจินควงแล้ว พอได้มาเจอกับซงจินหลินมันช่างง่ายดายราวพลิกฝ่ามือ ฝ่ามือของฉินเฟิงประทับลงบนแผ่นหลังช่วงเอวของซงจินหลินที่กำลังหลบหนี ป๊อกกระดูกสันหลังของซงจินหลินถูกทำลายแยกจากกันในทันที ร่างของซงจินหลินดิ้นรนไม่กี่ครั้งราวกับลูกโป่งที่ถูกปล่อยลมห่อเหี่ยวสิ้นเรี่ยวแรง อาวุโสหนึ่งของตระกูลซงจบชีวิตลงแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วรวดเร็วเกินไป สารเลวฉินเฟิงข้าจะสู้กับเจ้าเอง ซงจินรุ่ยคำรามเกรี้ยวกราดตบฉาดด้วยฝ่ามือโลหิต ฉินเฟิงไม่คิดชักมีดกษัตริย์ครามฟาดฝ่ามือสวนกลับไป มังกรตะปบ กา ดั่งเสียงมังกรร้องคำรามฝ่ามือกรีดผ่านสายลมอย่างรุนแรงฝ่ามือโลหิตแตกสลายไป ทันใดร่างเงากรงเล็บขนาดใหญ่ฉีกกระชากปราณกำลังภายในของซงจินรุ่ยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย กระแทกเข้าใส่กายเขา ซงจินรุ่ยถูกแรงปะทะม้วนกลับหัวกลับหางไปในอากาศกระเด็นกลับหลังตกลงท่ามกลางฝูงชนที่กำลังหลบหนี ไม่นานเสียงร้องโหยหวนน่าเวทนาก็ดังขึ้น ทั้งคนทั้งร่างของฉินเฟิงปลดปล่อยกลิ่นอายอันทรงพลังออกมาคนตระกูลทรงที่คิดหลบหนีฝีเท้าชะงักงันมิอาจขยับเขยื้อนได้เลย รุ่นเยาว์10 กว่าคนที่ยังไม่ปลุกพลังเริ่มมีเลือดไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ดภายใต้แรงกดดันนี้ทั้งหมดจบชีวิตลงทันที ผู้ใช้พลังเลเวล G หมอบคลานอยู่กับพื้นเลเวล F ทำได้เพียงคุกเข่าไม่อาจฝืนลากกายตน ส่วนเลเวล E สองขาของพวกเขาสั่นระริกเพียงสะกิดก็สามารถล้มได้ทุกเวลา ฉินเฟิงเริ่มก้าวไปข้างหน้าฝูงชนดิ้นรนพยายามถอยหลังอย่างยากลำบากสำหรับซงจินรุ่ยไม่มีใครกล้าที่จะช่วยเขา ฉินเฟิงเดินมาหยุดอยู่เบื้องหน้าซงจินรุ่ย ตระกูลซงจะต้องพินาศลงในวันนี้ ว่าจบก็ย่ำฝ่าเท้าออกไป ลั่นกรอบ หน้าอกของซงจินรุ่ยยุบลงเป็นหลุมหัวใจข้างใต้ถูกเหยียบจนแหลกเหลว กำลังภายในของอีกฝ่ายเริ่มถูกดูดซับโดยฉินเฟิง ศีรษะของซงจินรุ่ยเบนตกลงไปด้านข้างเลือดทะลักออกจากปากตกตายอย่างไม่ยุติธรรม คนอื่นๆในตระกูลซงทั้งหมดจ้องมองฉินเฟิงด้วยความหวาดกลัว ในบรรดาทั้ง100คนในที่นี้เมื่ออยู่ต่อหน้าฉินเฟิงมิอาจต่อต้านขัดขืนเขาได้เลย ฉินเฟิงวาดมือออกเปลวเพลิงหน้าสยองกล้าวโถมท่วมทับลงในฝูงชน ครมโลกัน ไฟอันร้อนแรงลุกไหม้แผ่เผา อาร์คผู้คนกรีดร้องน่าเวทนาสมาชิกตระกูลซงที่ยังเหลืออยู่อ่อนแอเกินไปพริบตาเดียวก็ถูกฉินเฟิงผลักลายเป็นขี อีเท่า ฉินเฟิงสะบัดมืออุปกรณ์รูนมิติมากมายบินมาตกลงบนมือเขา เพียงชำเลืองมองก็พอจะทราบได้ว่านี่คือสมบัติทั้งหมดของตระกูลซง ท้ายที่สุดแล้วพวกเขากำลังคิดหลบหนีดังนั้นจึงเก็บรวบรวมทุกอย่างติดมือมา แต่ตอนนี้ทั้งหมดตกอยู่ในมือฉินเฟิงมูลค่าโดยประมาณคาดว่าน่าจะสัก100,000 ล้านเหรียญ นับแต่นี้ชื่อของตระกูลซงในสี่เมืองทะเลเหนือจะถูกลบหายไม่มีอยู่อีกต่อไป เมื่อบรรลุเป้าหมายฉินเฟิงเรียกเมฆครามออกมาขับมันเดินทางกลับชาตง ในค่ำคืนเดียวกันอีกกลุ่มกองกำลังหนึ่งกำลังเคลื่อนไหว เวลานี้กองกำลังของสามตระกูลผู้ใช้วรยุทธ์โบราณกำลังปิดล้อมที่มั่นอื่นๆของตระกูลซง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจก็คือแม้จะบุกเข้ามาแล้วแต่กลับไม่มีการต่อต้านใดๆจากตระกูลซงเลย ปกติเจ้าพวกนี้มักตอบโต้เร็วยิ่งกว่าใครมักต่อสู้จนหัวชนฝาแต่คนที่คอยต่อต้านบัดนี้ไม่โผล่มาเลยสักคนเด เดียว จนตระกูลหยางไปเค้นถามถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากเชลยศึกตระกูลทรงที่จับมาได้ ก่อนหน้านี้เขาถึงได้ทราบความจริง ตระกูลทรงทุกคนจะมีอุปกรณ์พิเศษเป็นของตัวเองมันสามารถใช้รายงานถึงสัญญาณชีวิตของคนในตระกูลได้ และเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนทายาทสายตรงของตระกูลทรงรวมไปถึงรุ่นเยาว์และผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหมดจบชีวิตลงอย่างไม่คาดฝัน ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตอยู่เลย ใครกันที่ทำแบบนี้ ตระกูลฉันยังไม่วางแผนถึงขั้นจะโจมตีฐานใหญ่ตระกูลทรงเพราะยังไงซะที่นั่นก็มีเลเวลดีประจำการอยู่ส่วนฉันท่านผู้นำตระกูลก็ยังไม่ได้กลับมาถ้าให้บุกตอนนี้คงยากทั้งยังอาจเกิดการสูญเสียและมีโอกาสปล่อยให้ตระกูลทรงอาจหลบหนีไปฉะนั้นไม่ใช่ทางฝั่งฉัน ทั้งสามให้เหตุผลแก่กันและกันและต่างเอ่ยปากว่าฝ่ายตนไม่ได้ทำแต่เมื่อจินตนาการถึงความมั่งคั่งของตระกูลทรงทั้งหมด ก็ไม่อาจนิ่งนอนใจขึ้นฮอลศึกบินไปยังฐานใหญ่ของตระกูลทรงมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านเล็กๆทว่าเมื่อมาถึงสิ่งที่พวกเขาพบกลับเป็นศพมากมายของผู้หญิงคนแก่และเด็กตายด้วยฝีมือของตระกูลทรงส่วนใหญ่แล้วถูกโจมตีด้วยฝ่ามือละลายโลหิตช่างอำมหิตนักทุกคนแยกย้ายกันดูเถอะ ไม่นานพวกเขาก็ค้นพบสถานที่ถูกเพลิงไหม้ ช่วงเวลานี้ในจิตใจของพวกเขาปรากฏร่างเงาของคนคนหนึ่งขึ้นทันใด เป็นฉินเฟิงที่แท้เรื่องนี้ก็เป็นฝีมือเขา คงไม่มีใครอื่นอีกเพราะในปราการชาตงผู้ใช้ ability ไฟมีไม่มากนักแต่คนที่แกร่งเทียบเท่ากับฉินเฟิงไม่มีอยู่เลยซีดฝูงชนสูดหายใจลึกเจ้าฉินเฟิงมันจะน่ากลัวเกินไปแล้ว หลังจากเก็บกวาดตระกูลทรงให้ติดต่อฉินเฟิงอีกครั้งแล้วแบ่งปันผลให้ตามที่เขาพอใจ ตระกูลโหวไม่กล้ามองข้ามฉินเฟิงอีกต่อไป นั่นเพราะหากฉินเฟิงสามารถทำลายตระกูลทรงในวันนี้ได้พรุ่งนี้ตระกูลโหวก็สามารถดับสูญได้เช่นเดียวกัน ระหว่างที่ทุกคนกำลังสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว ฉินเฟิงเพิ่งกลับถึงอพาร์ตเมนต์ในชาตงนอนกอดไปหลีพลอยหลับไป วันถัดมาลู่หวานเปาติดต่อกับฉินเฟิงเอ่ยปากว่าเขาต้องการซื้อวัตถุดิบในมือของฉินเฟิง ฉินเฟิงไม่ได้รู้สึกแปลกใจว่าทำไมเขาถึงรู้เรื่องนี้ จากนั้นทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะพบกันที่อพาร์ตเมนต์ ลู่วันเปาหอบเงินมามากมายทำข้อตกลงกับฉินเฟิงทันที ฉินเฟิงขายสิ่งของที่เขาได้รับจากตระกูลทรงให้กับลู่หวนเปา ด้วยการซื้อขายในครั้งนี้ในที่สุดฉินเฟิงก็สามารถทำลายสถิติเงินในกระเป๋าของตนเอง ครอบครองเม็ดเงินกว่า 300,000 ล้านเหรียญในที่สุด ผู้จัดการลู่ไม่ทราบว่ากลุ่มหวันส่งของคุณตอนนี้สามารถระดมเม็ดยากระแสลมปราณได้สักกี่เม็ดกัน ฉินเฟิงเอ่ยถาม เม็ดยาก็เหมือนกับสัตว์ร้าย มันมีระดับเป็นของตนเองและเม็ดยากระแสลมปราณอยู่ในระดับเดียวกับราชันสัตว์ร้าย วัตถุดิบนี้ค่อนข้างขาดแคลนต้องกลั่นในเตาหลอมขนาดเล็ก ปกติแล้วมักจะขายทีละชิ้นในห้องประมูลเม็ดหนึ่งมีค่าราวๆ 2,000 ล้านเหรียญ